นี่แหละคือระบบสำเร็จที่ผมทำมาตลอดแล้วผมก็ไม่เคยเปลี่ยนนะผมก็ใช้อยู่อย่างเงี้ยก็วนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาถ้าใครสังเกตดูให้ดีช่วงนั้นทำอะไรแล้วไปดูโปรแกรมที่ผมเขียนก็คือในระบบที่ผมบอกคุณนั่นแหละไม่ได้มีอะไรผิดเพี้ยนเลยเพียงคุณไม่ได้สังเกตกันเองเพราะถึงบอกว่าระบบของเราเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยถ้าปุ๋ยทางพื้นปุ๋ยทางพื้นมันก็จะมีแม่ปุ๋ยที่เราให้คำนวณว่าเราจะทำอะไรมันก็จะบวกฟาสต์ฟู้ดบวกซอยพลัสการปรับปรุงดินก็ใช้ EF บอลการแช่เมล็ดพันธุ์การแช่ท่อนก็ใช้โปรพัทโปรพัทก็เร่งเมื่อหลังปลูกหลังย้ายก้าดึงดอกขยายลูกบวกบำรุงต้นอันนี้คือใช้โปรพัทแล้วหลังจากนั้น บำรุงต้น มันก็จะมีเมจิกมีไมโครมิกแล้วก็มีเล็ก ถ้าจะบำรุงป้องกันแมลงก็บวกเบียโปป้องกันโรคก็ฉีดท็อกซินทำดอก ก็จะมีมิราเคิลบวกอะโทมิกถ้าทางพื้นก็ฟาสต์ฟู้ดบวกซอยพลัสดึงดอกก็จะใช้โปรพัท บวกมิราเคิลบวกเล็กบำรุงดอกแล้วก็ใช้ปุ๋ย114บวกมิราเคิลบวกอะโทมิกขยายลูกช่วงแรกก็ใช้โปรพัท บวกเมจิกแล้วก็บวกแคลพลัสแคลพลัสที่ฉีดเป็นครั้งคราวนะช่วงขยายเม็ด ดูแลแค่ BM Pro บวกท็อกซิน เสร็จปุ๊บขยายเนื้อเยื่อก็โปรพัท ช่วงสุดท้ายเนี่ยจะฉีดโปรพัทได้2เที่ยว นะครับโปรพัทบวก เร่งการทดสีบวกเมจิกเมื่อก่อนเก็บก็ใช้สวีทเสร็จปุ๊บเมื่อเก็บก็ตัดแต่งกิ่งนะพอตัดแต่งกิ่งปุ๊บเราก็มาปรุงต้นอีกแล้วมันก็จะวนมาอยู่ โปรแกรมเนี่ยการทำไม้ผลมันก็จะวนอยู่แค่เนี้ย ถ้าคุณจับได้ว่า หลักการของมันยังไงคุณไม่ต้องให้ผมไปทำให้หรอก คุณก็สามารถเขียนโปรแกรมเองได้แล้วนี่คือระบบสำเร็จ มันมีอยู่แค่นี้เองไม่ได้มีอะไรเลยถ้าเราเข้าใจที่บอกว่าตัวไหนคือปัจจัยในการที่ทำให้มันสำเร็จก็มีอยู่แค่พวกนี้แหละก็เข้าใจในแต่ละตัวว่ามันทำงานยังไงอะไรยังไงเมื่อไหร่ควรใช้ยังไงแค่นั้นแหละแล้วข้ออีกต่อไปก็คือการวิเคราะห์ว่าช่วงนั้นของพืช ใบเป็นยังไงอะไรยังไง